มาดูข้อนี้กันนะครับเขาบอกว่าในงานเลี้ยงมีพิซซ่าสามถาดถาดแรกกินไปแล้วเศษสามส่วนสี่ของถาด ถาดที่สองกินไปเศษสองส่วนสามของถาด ถาดที่สามกินไปครึ่งถาด พิซซ่าทั้งหมดถูกกินไปแล้วคิดเป็นปริมาณกี่ถาด ดูนะครับอันแรกกินไปเศษสามส่วนสี่ อันที่สองกินไปเศษ สองส่วนสาม อันที่สามกินไปครึ่งถาด ครึ่งถาดก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ครึ่งถาดคือเศษหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นเราอยากทราบว่าทั้งหมดเนี่ยถูกกินไปแล้วเท่าไหร่แล้วก็ทั้งหมดมารวมกันนะครับ อ่ะก็จะได้เป็นเศษสามส่วนสี่บวกเศษสองส่วนสามแล้วก็บวกเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองเราบวกทีละสองอันก่อนก็ได้นะครับอันนี้บวกกันก่อนก็ได้นะ นะครับ เวลาบวกเศษส่วนทำส่วนให้เท่ากันนะครับทำส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วก็ อันนี้กับนี้บวกกันทำส่วนให้เท่ากันเราก็หาจำนวนไปคูณครับคูณตัวส่วนให้มันเท่ากัน อ่ะเดี๋ยวทำอันนี้ก่อนนะครับ สามส่วนสี่บวกเศษสองส่วนสาม อันนี้สี่สามารถคูณสามได้ครับเวลาคูณคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ อันนี้สามก็คูณสี่ คูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็น นี่นะครับ สาม สามเป็นเก้า สี่ สาม สิบสองนะครับ จะได้เป็นเศษเก้าส่วนสิบสอง บวก อันนี้สอง สี่เป็นแปด สาม สี่ สิบสองนะครับ บวกเศษแปดส่วนสิบสอง ก็จะได้เป็น เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ได้ สิบเจ็ดส่วนสิบสองนะครับ นี่ครับสองอันนี้รวมกันได้เศษสิบเจ็ดส่วนสิบสองนะครับ แล้วเราก็มาบวกกับอันนี้ก็จะได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็จะได้เป็น สิบเจ็ดส่วนสิบสองบวกเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ เราก็ทำส่วนให้เท่ากันครับก็คือ อันนี้คูณหกเลยก็ได้ครับก็จะได้สิบสองนะครับ อ่ะอันนี้คูณหกคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็นอันนี้เศษสิบเจ็ดส่วนสิบสองบวก บวกนะครับ หนึ่งคูณหกได้หก สองคูณหกได้สิบสองได้เป็นเศษหกส่วนสิบสองนะครับ บวกเศษหกส่วนสิบสองนะครับ อ่ะพอตัวส่วนเท่ากันแล้วเอาเศษบวกกันเลยครับ สิบเจ็ดบวกหกได้ยี่สิบสามนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะได้เป็น ยี่สิบสามส่วนสิบสองนั่นเอง ยี่สิบสามส่วนสิบสอง เราต้องทำเป็นจำนวนคละครับเพราะว่าในนี้มีแต่จำนวนคละนะครับ การทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละเราก็เอาตัวเศษไปหารด้วยตัวส่วนได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะตั้งหารให้ดูครับ สิบสอง หนึ่งได้สิบสอง ยี่สิบสามลบด้วยสิบสองเหลือสิบเอ็ดนะครับ ได้เป็นสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นอันนี้ได้ หนึ่งแล้วก็เศษสิบเอ็ดนะครับ ทีนี้เขียนเป็นจำนวนคละ เอาคำตอบตรงนี้มาเขียนเป็นจำนวนเต็มนะครับ จะได้เป็น จำนวนเต็มหนึ่ง อันนี้เศษเอามาเขียนเป็นตัวเศษครับ ตัวเศษสิบเอ็ด เศษสิบเอ็ดส่วน ตัวส่วนก็คือตัวเดิมครับนี่ครับสิบสองนะครับผม สิบสองเพราะฉะนั้นอันนี้ได้ หนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองนั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบข้ององูนะครับผมนี่ครับชึบชึบนะครับ โอเคนะครับ